สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์หวังเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Wild Giant Panda เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็มากับทุน 2,000 นะครับผมจะปรับ bet ไปที่20 ดีกว่า แล้วก็ 95 เกมเหมือนเดิมฮะจัดไปครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์หวังด้วยกันนะครับผม ใน run แรกนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ จะติดไม่ติดนะครับ ใน bet 20ครับผม95แล้วไม่ติดนะครับผมโอ้โหนั้นแรกไม่เป็นไรครับผม เราก็ต้องไปต่อครับ ใน run ที่2นี้ขอปรับเป็น bet 50ละกันเนาะ ได้20เกมจัดไปครับผม อ้าว10เกมติดเท่านั้นนะครับผมในการซื้อรอบฟรีสปินนะฮะ ติดงานนะโอเค สุดไปเลยครับผมใน bet 50อยู่ดีๆก็ติดขึ้นมานะฮะ ยิงยาง3ตัวเหมือนเดิมขาวดำนะฮะกับ10เกมฟรีสปินแล้วเรามาลุ้นว่าไวรัสแพนด้าจะมาสักกี่ตัวนะครับผม ไปกันเลย รอบแรกยังไม่มานะครับ รอบที่2มาแล้ว มาอีก2ตัวครับผม มาอีก3ตัวเอาแล้วเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เหลือ6รอบครับผม เหลืออีก5รอบครับ มาอีก2ครับผม เหลือ4ตัวครับผม บิ๊กวินไป1ทีครับผม ตอนนี้ ก็8ตัวแล้วฮะ9ตัวแล้วครับผม เหลืออีก2รอบจะเป็นยังไงบ้างฮะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมครับผม โอเคอยู่นะโอเคอยู่นะ โอ้โหขอบคุณมากเลยฮะ mega win รอบสุดท้ายนี่ฮะ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม ตุดๆไปเลยครับผม รอบนี้ก็จบไป 4,035 นะเอาสิ มาก็มาครับผมมาขออีกสักรันหนึ่งแล้วกันนะขอปรับเป็นเบ็ดน้อยลงหน่อยกันก็เหลือสักประมาณ10แล้วกัน เหลือ10เหลือ10เอ้ย20ดีกว่า20 20มาตรฐานเลยฮะ จัดไปสัก20รอบนะจัดไปฮะ จะมีติดไม่ติดนะครับเอา ติดซะงั้นครับผม4เกมติด โอ้ยเอาแล้วครับผมในร้านที่2นี้ก็ติดเหมือนกันนะในวันนี้ เดี๋ยวลองดูครับลองดูครับจัดไปครับผม ยิงยาง3ตัวขาวดำเหมือนเดิมเลยกับ10เกมฟรีสปินนะ ลุ้นว่าเวลาเป็นได้จะมาสักกี่ตัว ไปกันเลย มาแล้ว1ตัวครับผม ยังอยู่ตัวเดียวเหมือนเดิมฮะ ตัวที่2ตัวที่3ก็มาครับผมเหลืออีก6รอบนะฮะ ตัวที่4ก็มาครับผม เฮ้ยแต่ยอดไม่ขึ้นเลยยังไงเนี่ย เอ้ยยังไงติดแต่ไม่มาหรอ อีก3รอบสุดท้ายจะเป็นไง โอ้ โอ้ ไม่มามาไม่มา โอ้โหรอบนี้ได้น้อยจริงๆนะครับในร้านที่2ติดแต่ไม่มาครับผมได้68นะครับผม เอาอีกสักหน่อยปะ เบ็ด10รอบนี้เบ็ด10นะฮะเอาสักแบบมา70 75โอเค ไปกันเลย อ้าวติด3รอบเลยนะฮะวันนี้3ครั้งก็ติด3รอบเลยนะ จัดไปเร่งหน่อยดีกว่า ลองเป็นแบบลองกดเร่งดูสิว่าจะเป็นยังไงฮะ รอบนี้จะต่างกันรอบที่แล้วไหม จัดไปครับผม มาแล้ว1ตัวครับผม4ตัวกดเลยปังปังปังเลยครับผม เอาแล้วเอาแล้วอ่ะรีบรีบเร่งๆเลย โอเคได้แบบเบาๆอยู่ มาหนึ่งครับผม เอาดิเอาดิ มาครบแล้วฐานล่างมาครบแล้ว ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์หวังอีกสักครั้งนึงนะครับผม รอบนี้เร่งนะครับลองรีบกด super win มาอีกหนึ่งครับผม ปิดท้ายไป super win ครับผมในรอบนี้ก็จบไปที่663นะเอาซี สุดๆไปแล้วฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าเราชมซิว่าเราจะเล่นยอดที่เท่าไหร่เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม